ถ้าเปรียบชีวิตที่พบความสำเร็จ ดังเช่นตึกสูงตระหง่าน ย่อมมีรากฐานของความมั่นคงที่ก่อเกิดจากพื้นดิน แต่คนเรานั้นชอบที่จะมองตามที่ใจทวิน ให้ความชื่นชมก้อนอิฐก้อนหินที่เปล่งประกายอยู่ที่ชั้นยอดบน ก็เพราะว่าอิฐก้อนนั้นได้ร่วมแบ่งปัน ให้กับคนหลายคน
ดาเคยมาท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ก็นับครั้งไม่ถ้วนค่ะ และทุกครั้งที่มาก็ไม่มีอะไรพิเศษมากไปกว่าการมาเยือนแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม หรือมาชมคอนเสิร์ต แต่นับจากนี้ค่ะ การมาเขาใหญ่ของดาจะเปลี่ยนไป เพราะเด็กๆกลุ่มหนึ่งที่ดากำลังจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักนี่แหละค่ะ
สวัสดีค่ะ ดูเหมือนว่ากระแสการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่าจะมีสักกี่คนค่ะ ที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรม วันนี้นะคะ ดาวพาคุณผู้ชมมาพบกับน้องๆกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่เขามีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติกันอย่างจริงจังค่ะ ซึ่งกิจกรรมของเขาจะเป็นอย่างไรและน่าสนใจขนาดไหน ต้องติดตามชมในอิฐก้อนแรกวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ค่ายบุญส่งเลขากุลที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ แล้วก็ข้างๆของเรานะคะ เป็นหนุ่มใหญ่สักหน่อยวันนี้ <laughs> เป็นอิฐก้อนเล็กค่ะ ชื่อน้องออฟเอาน้องออฟค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผม ก็สวัสดีนะครับผมออฟครับเป็นประธานกลุ่มสามเหลี่ยมสร้างสรรค์ครับ
สามเหลี่ยมสร้างสรรค์นี่เขาทำอะไรกันบ้างคะ
สามเหลี่ยมสร้างสรรค์ก็คือเป็นกลุ่มเยาวชนที่ทำเกี่ยวกับเด็กเร่ร่อนเด็กด้อยโอกาสนะครับ คือก็ปกติแล้วเสาร์อาทิตย์เวลาว่างพวกผมจากว่างจากการทำงานว่างจากเรียนเนี้ยก็จะเข้าไปสอนหนังสือเด็กในชุมชน ที่เป็นสลัมหรือเด็กที่ด้อยโอกาสอะไรประมาณเนี้ยครับ
แปลว่ากลุ่มของเราก็จะช่วยเหลือน้องๆที่ด้อยโอกาส ขาดโอกาสทางการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผม ไป ทำกิจกรรมร้องรำทำเพลงอะไรเงี้ยครับ
น้องเก่งอยู่ไหนเอ่ย
ครับผมอยู่ตรงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ยน้องเก่ง
ตอนนี้ทานข้าวครับท่ามกลางสายฝน
แนะนำหน่อยนะคะเดี๋ยว
ครับผม
พี่ออฟ
อ๋อ
วันนี้ต้องฝาก เนื้อฝากตัว
ฝากเนื้อฝากตัวเลยใช่ไหมครับ
ฝากเหมือนกันนะ
รู้สึกยังไงไม่รู้ต้องฝากเนื้อฝากตัว
คือจะมาอยู่ด้วยกัน3 วัน
ถูกต้อง
ยินดีต้อนรับ
จริงๆแล้วพี่ออฟเองก็เป็นประธานกลุ่มเหมือนกันซึ่งก็ทำงานเพื่อสังคมเหมือนกันแต่
อ๋อ ครับผม
ใช่ครับ
ว่าอาจจะทำในเรื่องของเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
บุคคล
เด็กเร่ร่อนนะครับเป็นเด็กเร่ร่อนเด็กด้อยโอกาส
อ๋อนี่เด็กเร่ร่อน
<laughs> เร่ร่อนมาซะไกลเลยมาอยู่บนเขาเลย
ครับผม
จริงๆแล้วกิจกรรมหลักๆของเราคืออะไรอะคะ
ก็จะเป็นการรณรงค์ครับเกี่ยวกับเรื่องเหมือนลดผลกระทบจากการท่องเที่ยว มันจะมีเรื่องขยะเรื่องเสียงเรื่องการให้อาหารสัตว์ป่าอุบัติเหตุจากการขับรถเร็ว ส่วนตัวกิจกรรมจะเป็นยังไงก็คือ ในช่วงนี้เราทำความเข้าใจกันอยู่ตลอด ในค่ายหมายความว่าพรุ่งนี้เราจะออกไปพูดกับนักท่องเที่ยววันนี้เราต้องเข้าใจกันก่อน ว่าเฮ้ยมันคือยังไงอะไรเงี้ยเขาใหญ่คืออะไรทำไมต้องเกิดอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปรู้จัก
โอ้ยงั้นเดี๋ยวเราคงต้องไปแอบดูค่ะคุณผู้ชมคะว่ากลุ่มที่เขาคนที่เขารักธรรมชาติเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเนาะไป
ได้ครับ โอเค
เขาจะทำอะไรกันบ้างแต่เราไปกินก่อน
เดี๋ยวทานข้าวก่อนไหมครับหรือยังไงดี
กองทัพเราต้องเดินด้วยท้องอุ้ยร่วง
ได้ครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกันตั้งแต่เริ่มค่ายแล้วว่า
ธรรมชาติสำคัญต่อเราขนาดไหน และเราอนุรักษ์ธรรมชาติไปทำไม ดูจะเป็นคำถามง่ายๆที่หาคำตอบได้ยากกว่าที่คิดนะคะ ด้วยเหตุนี้เองค่ะ ดาและน้องอ๊อกจึงเดินทางมาที่นี่เพื่อมาพบกับน้องเก่ง นักศึกษาปีที่ 4 หลักสูตรชีววิทยาเชิงอนุรักษ์ สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพและทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรีค่ะ และกลุ่มเยาวชนใบไม้ของเขาที่กำลังจัดค่ายรณรงค์ปฏิบัติการ 4 ม.ขอคืนพื้นที่เขาใหญ่ เพื่อร้องบอกให้นักท่องเที่ยว รวมถึงคนในสังคม หันมาตระหนักและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการท่องเที่ยวที่มักง่าย
มา
ให้เข้าใจถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือตัวของนักท่องเที่ยวหรือเจ้าหน้าที่เอง ก็โครงการนี้ครับเป็นการชื่อว่าปฏิบัติการ4 ม.ขอคืนพื้นที่เขาใหญ่4 ม.ก็จะมีไม่ส่งเสียงดังไม่ขับรถเร็วไม่ให้อาหารสัตว์
ติ
ไม่ทิ้งขยะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เกิดจากคน ซึ่งเวลานักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาบนเนี้ยก็จะมีทั้งส่วนที่เที่ยวแบบ เรียกว่าแบบมีจิตสำนึกและอีกแบบนึงก็คือเหมือนว่าบางทีก็รู้เท่าไม่ถึงการมีการให้อาหารสัตว์ป่าโดยเขาคิดว่าเป็นการทำบุญความจริงคือการทำบาป
ทำไมอะครับ
ก็อย่างเช่นการให้อาหารสัตว์ป่ามันทำให้พฤติกรรมเปลี่ยนไปครับแต่ถ้าเกิดขึ้นมาจะเห็นลิงออกมาขอทานเราใช้คำว่าลิงขอทานได้เพราะว่าลิงตอนนี้มีพฤติกรรมแบบไปคือออกมารออาหาร อย่างเช่นขนมขบเคี้ยวจากในเมืองพวก ขนมแบบกรุบกรอบต่างๆลิงก็จะมารอคราวที่แล้วเรามารณรงค์ก็ลิงถูกรถชนตายต่อหน้าต่อตาเลย เราก็มีภาพเก็บไว้ก็เป็นการให้เห็นว่าเนี่ยคือผลกระทบจากการท่องเที่ยว1 ใน
อืม อ๋อ
4 อย่างเดี๋ยวเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับธรรมชาติด้วยอ่ะ
ทำไมก็คือเพราะ
เราไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นๆรอบตัวอย่างเงี้ย
ก็เหมือนที่บอกก็คือความถนัดมากกว่า
ได้ไหม
<laughs> คือผมอยู่จังหวัดนครนายกอะครับคือบ้านเกิดอยู่ที่นี่แล้วก็ตอนที่เราตอนเด็กๆก็มีโอกาสได้ขึ้นมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดการซึมซับตอนแรกก็คือตอนม.1 ม.2 เคยมาเข้าค่ายที่นี่แหละก็มาอย่างเงี้ยก็เป็นน้องอยู่แถวหลัง มองพอเกิดความชอบความอะไรก็ คิดว่าอยากทำก็เริ่มแบบมีความสนใจครับจนขึ้นมาอยู่ม.ปลายแล้วขึ้นมหาวิทยาลัยก็มีโอกาสได้รวมตัวกลุ่ม ที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มใบไม้ จนถึงตอนนี้3 ปีก็ ยังทำงานด้วยกันได้อยู่กับเพื่อนๆที่เพิ่มขึ้นหลากหลายขึ้นนะครับ
ชี้กับก้อยชี้กับก้อย
นิ้วชี้กับนิ้วก้อยอะ
หนึ่งสอง
ตอนนี้น้องๆเขาทำกิจกรรมก่อนนอนกันอยู่ค่ะแล้วก็
เกี่ยวกับสมาธิ
น้องออฟดู ให้ความสำคัญแล้วก็สนใจกิจกรรมนี้มากสงสัยกลับไปคงได้กิจกรรมใหม่ๆกลับไปทำกับกลุ่มของเขาค่ะ
บ่อยๆนี่หมายถึงจะนั่งดมนั่งดม
เกริ่นหน่อยว่าอะไรยังไงอย่างนี้
เดี๋ยวเช้าวันนี้เราจะมาดูนกกันนะครับ เดี๋ยวเก่งจะพาเราดูนะครับ นกจะมีกี่ชนิดหรือว่าตัวไหนสวยไม่สวยมั่งเดี๋ยวให้เก่งแนะนำดีกว่าครับ
ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่เองค่ะทำให้ที่นี่เป็นแหล่งที่มีสัตว์ป่าชุกชุม และเป็นที่โปรดปรานในวันพักผ่อนของมนุษย์ มนุษย์ที่มักง่ายได้ทุกที่แม้กระทั่งบ้านของสัตว์ป่า ทั้งทิ้งขยะไว้ตามที่ต่างๆ หรือให้อาหารสัตว์โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ท่านผู้ชมทราบหรือไม่คะว่า การกระทำเช่นนี้จะก่อให้เกิดความสูญเสียมากน้อยเพียงใดในระบบนิเวศ เพราะสัตว์ป่าเหล่านั้นจะสูญเสียสัญชาตญาณการหากินตามธรรมชาติไป แล้วมารอรับอาหารจากนักท่องเที่ยวแทน นานวันเข้า พฤติกรรมสัตว์ป่าก็จะเปลี่ยนไป และจำนวนมากก็ต้องตายเพราะถูกรถชน บ้างก็ตายเพราะกลืนกินขยะที่นักท่องเที่ยวทิ้งไว้อย่างไร้จิตสำนึก ซึ่งนับเป็นการตายที่ผิดธรรมชาติ และเกิดจากมนุษย์แทบทั้งสิ้นค่ะ
คำว่าธรรมชาตินี่แหละผมคิดว่ามันมีความสวยงามน้ำตกทะเลภูเขา เรานั่งดูนกเราเห็นช้าง เราเห็นเพียงผิวเผินมันเป็นแค่ภาพแล้วก็มีความสุขแล้วแต่พอเราได้ใช้เวลากับเขาได้มีสมาธิอยู่กับเขาแล้วเราจะเห็นว่ามันมีเรื่องราวของแต่ละสิ่งอย่างเช่น ระบบนิเวศระหว่างนกกับต้นไม้ระหว่างช้างกับสัตว์อื่นๆระหว่างผู้ล่าระหว่างโปงสัตว์ทุ่งหญ้ามันมีเรื่องราวที่น่าสนใจ มันเป็นอะไรที่ เราไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ครับ เราป่าที่สมบูรณ์เราสามารถทำให้หมดไปได้ภายในวันสองวันแต่การจะสร้างให้เขาขึ้นมาเป็นแบบเนี้ยทำไม่ได้มีความรู้แค่ไหนก็ไม่สามารถทำได้เพราะทุกอย่างมันใช้เวลา
อันนี้เราจัดเลยไหมครับ
เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวต้องดูก่อนนี่คนนี้เขาเคยจัดอยู่
อันนี้จะเป็นจุดใหญ่เลยใช่ไหมครับที่นักท่องเที่ยวจะมา
ใช่ครับนักท่องเที่ยวส่วนมากจะแวะที่นี่แต่ว่าก็แล้วแต่วันแต่วันนี้วันความจริงวันนี้วันศุกร์วันเสาร์คนมันจะเยอะแต่ว่า ฝนฟ้าแล้วก็อาจจะไม่ได้เยอะมากอะไร เราก็เตรียมงานกันเต็มที่ก่อนแล้ว
เราไปในตรงนี้นะครับ ตรงส่วนที่เป็นจุดศูนย์กลางอ่ะ ถ้าช่วงหนึ่งมันจะเป็นฝั่งนู้นคนจะเยอะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเดินไปช่วยกันเก็บทำความสะอาดช่วยกันนำขยะกลับบ้านด้วยนะคะอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพราะช่วงนี้มันก็จะเป็นประมาณก่อนเที่ยงหรือว่าสักบ่ายโมงตรงนี้จะเยอะ แต่ตอนนี้เห็นไหม
ป่ายกวางจะเริ่มลง
เยอะเลยคนเยอะเลย เราก็ดูสถานการณ์เดี๋ยวพี่จะมีส่งสัญญาณอีกที โอเคครับเชิญ
บางค่ายบอกเลยควักของตัวเอง อย่างที่บ้านคือแบบอ่ะพอเรียกได้ว่าพอมีพอกินอ่ะอย่างมาเงี้ยบางทีก็คือค่ารถค่าอะไรก็แม่ เติมน้ำมันให้หน่อยแล้วก็มากันละ บางทีบางโครงการมันต้อง เริ่มก่อนอ่ะอย่างที่คุยกับพวกพี่ๆก็ตอนแรกเริ่มต้นไม่มีอะไรเลยนะเฮ้ยมาทำกลุ่มนู้นนิดกลุ่มนี้หน่อยมากันเงี้ยก็เริ่มค่อยๆไปเรื่อยๆสื่อนี่แรกๆก็ไม่มีอะไรก็เขียนกันธรรมดาเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบเราเริ่มแบบพยายามหาเครือข่ายไงมาทำเรื่อย